เสื้อผ้าเจ้าของ
ใครจะซื้อลาบหมู
ซื้อลาบหมูแถมสะเดา
อ้าว คนที่ซื้อไปแล้วล่ะ คนที่ซื้อไปแล้วล่ะ
อ๋อ วันหลัง
กันกินลาบหมูแล้วสิกินผักกะเดานำก้นแม่นบ่
อร่อย อร่อย
หวาน
อันนี้พ่อใหญ่ อันพ่อใหญ่สวยแถมบ่ได้เด้อค่ะ
พ่อใหญ่สวยแถมบ่ได้
เจ้าแถมหรอเด้อ
คันไปซื้อตอนนี้ก็สิให้ข่อยเผา
มันยังได้กิน
จะเฝ้าแถม จะเฝ้าซื้อ
เอาก็ซื้อจ้ะ เออ ก็ซื้อละ เจ้าว่าซื้อเด้อไปแอะ
ฮะ
นี่นะ เอาให้ค่าผักกะเดาก็ได้
เออ แม่หน่อยเนาะ
เอาเลยนะ
แต่มีแต่ซื้อแต่ขาย
คันนั้นก็เอานี่ไปซิมให้แน่นี่ นี่ เอานี่ไปเพิ่นซิมแน่นี่ จักถุง เออ แลกกัน เออ นั่น <laughs> เออ ก็แลกกันจังซี่ตัวเนาะ เออ แลกกันนะ แลกกันกินนั่นล่ะ มันจัง
ซอยมันเคยซื้อกินอยู่
เออ
เอาเลยสิตำน้ำพริก
สิไปร้านค้าอยู่ ไปเฮาไปร้านค้า เอา จานเจียง <laughs> ได้ไป
เอามาผู้ละ 10 บาท เอามาผู้ละ 10 บาท เฮาจังสิได้ทุนเด้
เออ เอาไปครู
ผู้ละ 10 ได้พันนี่ของข่อย 10 บาท
เอา 10 บาท ออกซอย 10 บาท
ก็แต่เฮาสิบ่ได้ทุน
ต้องได้กินลาบหมู
ได้แต่ข้าว
เอากัน 10 บาท
เอาไปหุงข้าวเจ้า
กินข้าวเจ้าละ
เจ้าข้าวเหนียว
หุงข้าวเจ้ากินกับผักกะเดาอ่ะ
สิกินเบียร์จักขวดอยู่เนาะ ไปร้านค้าอยู่นั่นอยู่ สิไปชุมมื้ออื่น เอาจบคลิปนี้ก่อนครับ
เป็นบ่เอาหัวไปถามแล้ว
โอ้ ผมมาซื้อ